เป็นกล้องติดรถที่เหมาะกับมือใหม่มากที่สุดณเวลานี้แล้วครับ ทุกคนเคยไหมครับ เวลาเราให้แฟนเราขับรถไปคนเดียว ให้ลูกเราขับรถไปคนเดียว ให้คนที่เรารัก คนที่เราแคร์ขับรถไปคนเดียว แล้วเราก็แอบเป็นห่วงเขาครับว่า เขาจะขับได้ไหม เขาถึงไหนแล้ว เขายังปลอดภัยอยู่หรือเปล่า จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเราสามารถดูได้ทันทีเลย แล้วยิ่งไปกว่านั้นครับ เจ้ากล้องตัวเนี้ยเปรียบเสมือนเราที่คอยนั่งเฝ้าระวังภัยให้เขา เตือนรถข้างหน้า เตือนคน เตือนมอเตอร์ไซค์ เตือนการออกนอกเลน จะดีกว่าไหมล่ะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมารู้จักเจ้ากล้อง เจ็ดสิบ mai A แปดหนึ่งศูนย์ ที่มาพร้อมกับ สี่ จี Hardwire Kit Package ที่จะช่วยให้เราสามารถดูได้ตลอดเวลาเลยครับว่าคนที่เรารัก คนที่เราแคร์ขับเป็นยังไง ถึงไหนแล้ว ปลอดภัยอยู่หรือเปล่า ไปรู้จักกับเจ้ากล้องตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ไป มา unbox กันเลยครับ ทาดาน เปิดมาเป็นกล้องตัวนี้อยู่นี่ครับ ไหนขอดูเลนส์สิ เลนส์ โอ้ เลนส์ใหญ่ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ Starvis ทู ครับ เลนส์กว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา กว้างขนาดนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับ ว่าจะไม่กว้างพอ กว้างกว่าสายตามนุษย์เราอีกนะครับ ด้านข้าง มีสล็อตใส่ Micro เอส ดี card นะครับ มีช่องเสียบไฟ Type C แล้วก็มีช่องต่อกล้องด้านหลังนะครับ แจ๋วมากเลย อ่ะ ต่อไปอันนี้เป็นกล้องด้านหลังครับ นี่เราติดกาวตรงนี้ได้เลย หมุนได้ด้วยครับ เวลาเดินทาง เวลาอยากถ่ายคลิปนะครับ หมุนมาถ่ายในรถได้เลย นี่ก้านเอาไว้งัดสายไฟเข้าร่องนะครับ ให้เราสามารถทำเองได้ด้วยตัวเองนะครับ อันนี้เป็นสายไฟต่อกล้องบันทึกภาพด้านหลังนะครับ สายให้มาค่อนข้างยาวครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าสายจะยาวไม่พอ ต่อไปนี่ครับ ยู เอส บี Type A to C นะครับ นี่ฝั่งขวามือนี่ครับ เป็น Type A ฝั่งซ้ายมือเป็น Type C แล้วครับ ต่อไปเป็นที่เสียบที่จุดบุหรี่นะครับ ปลั๊กไฟเราสามารถเสียบกล้องได้ตรงนี้เลยนี่ครับ สีแดง แล้วเขาก็แถมให้เราอีกหนึ่งรู เราสามารถเสียบชาร์จมือถือได้ตรงนี้เลย ต่อไปนะครับ พระรองของเราไหนขอดูซิ เป็นสายไฟ Type C to C อีกหนึ่งชุดครับ นี่ ซีลมาค่อนข้างดีเลยครับ เจ้าตัวนี้ครับจะทำให้เราสามารถมีไฟเลี้ยงกล้องตลอดเวลา แต่ทุกคนไม่ต้องกลัวเลยครับว่า จะทำให้แบตรถเราหมดสตาร์ทไม่ติด เขามีระบบตัดไฟครับ ถ้าแบตเราอ่อนเนี่ยกล้องก็จะไม่ทำงานครับ ช่วยให้เรามีไฟพอในการสตาร์ทเครื่องครับ นอกจากนั้นเจ้านี่ยังเป็นตัวรับสัญญาณ จี พี เอส และก็สัญญาณ สี่ จี นะครับ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพกล้องเราไปอีกขั้น นี่ครับ เราจะสามารถเสียบสายได้ตรงนี้เลย Type C นะครับ ก็คือเป็นสายไฟออกจากเจ้าตัวนี้แหละ แล้วก็ไปเลี้ยงกล้อง มีถาดใส่ซิมนะครับ เจ้าตัวนี้ต้องใส่ซิม มีไฟแสดงสถานะ มาดูอีกทางนึง อันนี้แหละครับ ก็คือจะเป็นชุดจ่ายไฟ สำหรับกล้องนะครับ เขาจะเอาไฟจากรถเรา ซึ่งถ้าทุกคนนะครับที่จะติดตั้ง แบบ Full Option อย่างนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าพอมีความรู้เรื่องช่างหน่อย ได้ครับ ติดได้เอง แต่ว่าถ้าท่านไหนไม่สะดวกนะครับ ไปร้านได้ครับ ร้านติดกล้องทั่วไป ร้านประดับยนต์ทั่วไปนะครับ เขาสามารถทำให้เราได้ง่ายๆเลย นี่ครับ มีสายไฟสัญญาณสตาร์ทครับ เอ ซี ซี มีสายไฟเลี้ยงนะครับ แล้วก็มี สายกราว นี่ครับ มีแค่สามเส้น ร้านประดับยนต์สามารถเดินสายไฟสามเส้นนี้ให้เราได้แน่นอนครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ เข้ารูปสวยงาม ไม่ได้รู้สึกว่าบังทัศนวิสัยจนเกินไปนะครับ ดูจากมุมนี้นี่แทบจะมองไม่เห็นเลย เขาจิ๋วแต่แจ๋วมากๆเลยครับ และฟังก์ชันใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ นั่นก็คือฟังก์ชัน สี่ จี ที่เราต้องใช้ สี่ จี Hardwire Kit เจ้าตัวนี้แหละครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้สามารถทำให้เราเชื่อมต่อกับรถของเราเมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้เพียงแค่มีสัญญาณ สี่ จี ครับ ซึ่งเราสามารถได้ฟังก์ชันพิเศษเพิ่มมาอีก สาม อย่าง นั่นก็คือ หนึ่ง การเฝ้าระวังขณะจอดรถ สอง การดูภาพเรียลไทม์ สาม การดูตำแหน่งพิกัดเรียลไทม์ อันนี้ครับเป็นฟังก์ชันใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวแล้วเราสามารถใช้งานมันได้แล้วนะครับ ในเรื่องของการจอดรถต้องถือได้เลยครับว่าเป็นฟังก์ชันที่ปลอดภัยทำให้คนรักรถอย่างผมและหลายๆท่านมั่นใจมากครับ เราสามารถดูได้เลยครับว่าตอนนี้ รถเราเป็นยังไง จอดรถอยู่ที่ไหนมีใครมารบกวนหรือเปล่า ถ้ามีใครมารบกวนนะครับ เอ ไอ จะสามารถจับได้มีคนเดินป้วนเปี้ยนอยู่หน้ารถเราผ่านไปผ่านมา เป็นเวลาสักพักหนึ่งเขาจะตื่นมาบันทึกพฤติกรรมที่น่าสงสัยครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้นหากเซ็นเซอร์แรง G ตรวจจับได้ว่ารถของเรามีการขยับ อาจต้องสงสัยว่ามีการชนมีการมายุ่งเกาะแกะกับรถเรา กล้องก็จะตื่นมาบันทึกได้ด้วยครับ บันทึกไม่พอครับ เขาจะแจ้งเตือนเราแล้วอัปโหลดคลิปนั้นลงในระบบคลาวด์นะครับ เราสามารถดูได้เลยครับว่าเมื่อกี้ที่ระบบแจ้งเตือนอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับรถเรา มีพฤติกรรมที่น่าสงสัยหรือเปล่า มีใครมาเกาะแกะเกากับรถเราหรือเปล่า เราสามารถดูได้เลย แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นฟังก์ชันที่สองครับ ที่เราสามารถดูรถเราแบบสดๆเรียลไทม์ได้เลยครับว่าตอนเนี้ย รถเราเป็นยังไง ทุกคนสามารถดูออนไลน์ได้ผ่านระบบ สี่ จี ในมือถือของทุกคนเลยครับ ว่าเนี่ยเมื่อกี้ที่รถแจ้งเตือนไป ตอนเนี้ยรถเรายังอยู่ดีไหม คนคนนั้นเขาไปหรือยัง เกิดการชนขึ้นมาหรือเปล่า หรือเราสามารถดูได้ครับว่า ตอนเนี้ยคนที่เรารักจอดรถแล้วหรือยัง จอดรถเป็นยังไง จอดตรงไหม จอดเบี้ยวไหม จอดที่ไหน เราสามารถดูได้เลยครับ ทั้งคลายความกังวลในเรื่องของการเป็นห่วงรถ คลายความกังวลในเรื่องของคนที่เรารักครับว่าเขาเอารถไปจอดอยู่ที่ไหนเป็นยังไงหรือเปล่า อันเนี้ยครับสามารถคลายความกังวลได้มากเลยครับ เวลาที่เราปล่อยให้มือใหม่ คนที่เรารัก คนที่เราห่วง ขับรถไป เราสามารถดูได้เลยครับว่าเขาถึงจุดหมายหรือยัง เขาจอดรถเป็นยังไง ปลอดภัยไหมนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เราสามารถดูได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับ นั่นก็คือฟังก์ชันระบุพิกัดตำแหน่งของรถนะครับ อันนี้ครับสามารถช่วยให้เราคลายความกังวลได้ เราอาจจะเป็นห่วงเขาว่าตอนนี้เขาเดินทางถึงไหนแล้ว จะโทรไปก็เป็นห่วงกลัวเสียสมาธิ เราสามารถหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดูได้เลย เขาจะอัปเดตตำแหน่งการเดินทางให้เรื่อยๆ เรียลไทม์เลยครับ เราดูได้เลยว่าอ๋อตอนนี้ถึงไหนแล้ว เผื่อบางท่านนะครับไม่อยากที่จะโทรไปรบกวนการขับขี่ เราหยิบขึ้นมาดูก็สามารถทำให้เราคลายความกังวลได้ครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้สามารถไปประยุกต์ใช้กับพ่อบ้านใจกล้าได้ด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับ แล้วแต่การใช้งานได้เลย ในเรื่องของการใช้งานพื้นฐานนะครับทำได้ดีอยู่แล้ว ภาพ โฟร์ เค ชัดมากทั้งกลางวันและกลางคืน กล้องหน้าเนี่ยครับ คุณภาพนี่สุดยอดเห็นสีเห็นแสงไฟ ชัดเจนมากครับ มองป้ายทะเบียน ชัดเจนเลย ส่วนกล้องด้านหลังอาจจะเทียบเท่ากับกล้องหลักด้านหน้าไม่ได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าคุณภาพของเขาเพียงพอต่อการใช้งานแล้วครับ ทั้งในเรื่องของความคมชัดในเรื่องของแสงในเรื่องของสี เรามองเห็นชัดเจนดูย้อนหลังได้ เยี่ยมแล้วครับ และนี่ก็คือการทดสอบไมค์ของกล้องนะครับว่ามีความคมชัด
ตรวจพบรถด้านหน้าเคลื่อนที่
มากน้อยแค่ไหน อันแน่ช่วยเราได้ด้วย ต่อไปในเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ adas นะครับ หรือผมขอเรียกเขาว่า Coaching แล้วกัน อันเนี้ยถือว่าทำผมว้าวมากๆเลย เขาทำได้ดีเกินคาดมากๆเลยครับ เรามาทดสอบความเป็น driving coach ของเจ้า เจ็ดสิบ mai เอ แปดหนึ่งศูนย์ กันนะครับ ว่าเขาสามารถช่วยเตือนเราได้มากน้อยเท่าไหน อ่ะ ลองดูจะออกนอกเลนแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง
การออกนอกเลน
ว้าว ทำได้ดี ทำได้เร็วมากครับ
ตรวจพบรถด้านหน้าเคลื่อนที่
ดูที่ แค่รถข้างหน้าขยับอ่ะ เขาก็เตือนเราแล้วครับว่ารถคันข้างหน้าเคลื่อนที่ สุดยอดอ่ะ เป็น driving coach ที่ดีมากๆเลยครับ
ระมัดระวังคนเดินถนน
ว้าว
คำเตือน รถข้างหน้า โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่
โอเค โอเค
โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่
จ้า รู้แล้ว
โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่
โอเค
โปรดระมัดระวังผู้ขับขี่
จ้า รู้แล้วแหละ ตอนเราเป็นมือใหม่อ่ะ เราอาจจะรู้สึกว่าเขาช่วยเรา แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราขับเก่งขึ้นแล้ว เราอาจจะต้องการการช่วยเหลือน้อยลง เราสามารถค่อยๆไล่ปิดทีละอันได้นะครับ ฟังก์ชันการเตือนนี้เราไม่ใช้อ่าปิดไป การเตือนนี้เราไม่ใช้ปิดไป เปิดไว้เท่าที่จำเป็นได้ครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะรบกวนการขับขี่ของเราทำให้เรารำคาญเลย อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เอาใจสายคอนเทนต์ครีเอเตอร์อย่างผมนะครับ ต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยแจ๋วมาก นั่นก็คือการซ้อนภาพ วี อาร์ เข้าไปในวิดีโอของเรานะครับ นี่ครับคือภาพที่ผมได้ขับขี่จริงๆ และข้อมูลการขับขี่ของผมจริงๆครับ เราสามารถเข้าไปเลือกได้เลยนะครับว่าเราอยากได้ไฟล์ไหน อยากทำไฟล์ไหน วี อาร์ นี้ครับก็จะแสดงทั้ง จี พี เอส ความเร็ว แรง G ดูได้เลยครับว่าขับดีหรือไม่ดี หลังจากนั้นครับเราสามารถอัปโหลดไฟล์นี้ลงโซเชียลได้เลยครับ โชว์ความเก่งของเราว่าฉันเนี่ยขับดีแล้วขับนิ่มแค่ไหนนะ หลังจากที่ผมใช้งานเจ้า เจ็ดสิบ mai เอ แปดหนึ่งศูนย์ ที่มาพร้อมกับ สี่ จี Hardwire Kit แล้วนะครับ บอกได้คำเดียวเลยครับว่าเวลานี้ไม่มีกล้องตัวไหนที่เหมาะกับมือใหม่เท่ากล้องตัวนี้เลยครับ ไม่มีอีกแล้ว เขาไม่ได้เป็นแค่กล้องติดรถธรรมดา เขาเป็นทั้งเพื่อน เขาเป็นทั้งโคชชิ่ง เขาเป็นทั้งตำรวจบ้าน ที่คอยดูแลการขับขี่ของเรา ดูแลรถเรา ดูแลคนที่เรารัก เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าท่านไหนอยากให้เจ้า เจ็ดสิบ ไมล์ เอ แปดหนึ่งศูนย์ ที่มาพร้อมกับ สี่ จี Hardwire Kit มาดูแลเรา มาดูแลคนที่เรารัก มาดูแลทรัพย์สินของเรา สามารถสั่งซื้อได้ที่แอปช้อปปิ้งออนไลน์ หรือร้านตัวแทนจำหน่ายพร้อมติดตั้งทั่วประเทศ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เอาละครับ วันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและ เจ็ดสิบ mai a แปดหนึ่งศูนย์ สี่ จี Hardwire Kit ได้เหมือนเดิม งั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน ขอให้ปลอดภัย สวัสดีครับ